ถ่ายรูปก่อนไงพี่ถ่ายรูปก่อนไง
เฮ้ยนนท์ดีขึ้นเยอะมาก หน้าดีเลยอ่ะ หมายถึงว่าสวยมากเอ้ยหล่อขึ้น อะไรนะเละเทะ
แล้วจะหนุกดีแล้ว
มาไป มาแล้วแล้วก็เลยไป
จะนั่งกับมันจะดูเป็นภาพ
แล้วแล้วก็ลงไป จ้ามาแล้วจ้า ถ่ายรูปก่อนเลย เข้าไป
นี่
ไม่ได้ก่อนลูก ไม่ได้ก่อนหลังนี่โอเค ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที่เร็วกับการเข้าดาวปีใหม่ปีนี้ที่เซ็นทรัลเวิลด์เป็นไงบ้าง
อ๋อ
หนูชอบนั่งเรือ
อ๋อ ก่อนจะมานี่เราก็นั่งเรือมาครับเป็นอะไรใหม่อะไรใหม่ๆมากใช่ครับสนุกดีแต่ว่ารู้สึกว่า
หัวไม่ทัน
list เพลงที่เนี่ยในปีเนี้ย มันโจ๊กมันมันมากคือเป็นปีที่เต้นแล้วเหงื่อเยอะที่สุด เลยเพราะว่าเป็นเอ่อของ ซี-นุนิวเรา ได้คอนเซปต์แบบ feel เพลงยุค เก้าสิบ ครับ
ใช่
แอบแอบมีช็อตแบบโซโซด้วยอ่ะ
มีโซแต่ว่าเรายังต้องใส่ความโซลงไปในเพลงอยู่ถึงแม้จะเป็นเพลง เก้าสิบ ครับ
ซึ่งพี่ซีถนัดอยู่แล้ว
นะครับ
พี่ซีถนัดอยู่แล้ว
นี่นั่นน่ะ
จริงๆมันเป็นเพลงรุ่นผมแล้วจริงแต่ก็รู้สึกว่า
อ่า
อืม
เวลาหนูร้องก็สนุกดีนะเพราะมันแบบว่าเวลาเต้นต่อเนื่องมันโจ๊ดีมันสนุกดีอ่ะเพราะว่ารุ่น เก้าสิบ ยังไงแบบมันก็เป็นเพลงที่อมตะแล้วทุกคนก็รู้จักกัน
ใช่เออทุกคนใช่ครับทุกคนรู้จักเพลงแบบวันนี้ที่เรามาร้องกันเยอะมากแล้วก็จะบอกว่าเฮียเป็นคนเลือกด้วยบางเพลงครับ
เออ ใช่
เฮียเพียงคุณเลือกเองเหรอ
อ๋อเหรอเลือกเองเหรอ
รักรักแท้เหนือกาลเวลาเฮียเป็นคน
ใช่
โอเคนะคะ
เลือกครับ
ไม่ที่จริงมันมีคอนเซปต์ว่า
อ่า
เกี่ยวกับความรักที่เกี่ยวกับกาลเวลา
อ่า
แล้วก็เพลงนี้เด้งขึ้นมา
อ่า
เออรู้สึกว่าเราเป็นเจ้าชายไง
แต่แต่เหมือนเฮียเขาสนิทเขาสนิทกับร่างกายมากขึ้นนะ
อะไรนะ เทพบุตร
เขาพริ้ว
ไม่
เขาพริ้วมาก
ไม่ฮะไม่เลย ยังเหมือนเดิมฮะร่างกายผมไม่ใช่ของตัวเองครับ
อยาก อยากได้คอมเมนต์จากหนูหน่อยวันนี้เออ
เอานิวว่าไงคะโชว์วันนี้
โชว์วันนี้ของเฮีย
ดีครับจอยวันนี้แบบสนุกมากคนข้างล่างก็เต้นเราก็เต้นพี่แดนเซอร์ก็เต้นแล้วแบบว่าเหงื่อแบบเยอะมากเลย
เฮียจริง เออ
แต่ว่าหลายๆคนแซวบอกสีผมเฮียด้วยมันทำตามกันหรือไง
เออยังไง
อ๋อ
เออตอนแรกเหมือน
ร้านเดียวกันหรือเปล่า
ตอนแรกสีเดียวกันเลยครับแล้วก็ผมเดี๋ยวถ้าสับไปเรื่อยก็จะเป็นสีเดียวกับหนู
นี่เป็นสีเทาอยู่ตอนนี้
ใช่ ขาวขาว
ปีนี้อยู่ด้วยกันตลอดทั้งวันเลยเดี๋ยวสิ้นปีเป็นไงบ้างเอ่ย
ใช่ ก็อยู่กันมาทุกปี
ทุกปีใช่
อะไรนะฮะ
ปีนี้ทั้งวันทำงานอยู่ทั้งวันเลยจนถึงเขาดาวน์เป็นปีเป็นอีก
มีลง
จริง
ปีหนึ่งที่สี่กับเราต้องเขาดาวน์ด้วยกัน
ลงเรือสู้สุดฤทธิ์กันเออ
ทำไมเราไม่ไปอยู่บ้านด้วยกันสองคนล่ะหนู
เอาทำงาน
อ๋อ ทำงานหาเงินนะครับผมจ่ายค่าบ้าน
โอ้โห นี่ทำมาหลายปีแล้วนะหาค่าบ้านเนี่ย
บ้านแพง
ยังหาอยู่ค่ะ
ได้หาอยู่สปอนเซอร์เขาได้
ในรอบปีที่ผ่านมาซี-นุนิวเป็นไงบ้างสำหรับปีนี้เราสอง คน
recap recap
recap เหรอสำหรับผมนะเป็นปีที่แบบได้ทำอะไรเยอะแยะมากมายเลยคือตั้งแต่ต้นปีก็ มีอะไรอ่ะมีทั้งคือคือปีนี้เรามีทั้งเพลงมีทั้งซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอของผมมันมีหนังด้วยแล้วเราก็
ซีรีส์คอนเสิร์ต เดบิวต์เกาหลีด้วย
มีอ๋อมีไปแบบทำเพลงที่เกาหลีมี คอนเสิร์ตคู่ซี-นุนิวครับแล้วก็
ไปเป็น guest กับพี่ๆหลายงานเลยคอนเสิร์ต
ใช่ไปเป็น guest ให้พี่ๆศิลปินท่านอื่นเยอะมากด้วยปีนี้ครับก็อยากขอบคุณทุกๆโอกาสที่เข้ามาหานุนิวแล้วก็ซี-นุนิวละกันครับที่เข้ามาหาพวกเราในปีนี้นะครับปีหน้าก็ยัง เปิดรับทุกๆโอกาสอยู่ครับเพราะว่าอยากทำงานไปเรื่อย
พี่พี่นุ่นนิวซ้ำก่อนซ้ำก่อนสองปี
อ่ะระหว่าง
แล้ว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 
อ่
อ่าพี่
ๆไม่
า
เตีย
เป็นไรเฮียพูดเฮียเฮียพูด
ยังไงอ่ะ ยังไงอ่ะ เออแล้วคนโสดจะอยู่ยังไงอ่ะ
เหมือนซับเหงื่อไม่เคยซับเหงื่อให้กันเลย
พูดเลยเดี๋ยวทำ
เออ
อะไรนะอ๋อ
เอง
ครับผมพูดเลยก็
ไป recap ของพี่ซีบ้าง
recap recap ปีนี้ผมก็ หลายอย่างเหมือนกันแต่เราไม่ได้ถนัดร้องเพลงเท่าไหร่เราก็แบบว่าร้องปะปายก็มีไอ้ที่ผมมีซีรีส์ครับผมแล้วก็มีซิงเกิลของตัวเองแล้วปีนี้ที่รู้สึกว่าได้โฟกัสมากขึ้นก็คือทำแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองด้วยก็เดี๋ยวจะ launch ปีหน้าก็ฝากด้วยซูเปอร์ซันครับผม ใช่
แล้วข่าวดีเมื่อไหร่จะมีอะคะ
เอ๊ะ
พี่แจ๊คเขาแซวว่าข่าวดีเมื่อไหร่จะมี
ปกติเวลาสัมภาษณ์ดารามันก็แบบว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดีอะคะอย่างเงี้ย
ข่าวลือ
ข่าวดีข่าวดีก็มีครับ
ผมมีข่าวดีด่วนเหมือนกัน
ข่าวดีคือ เดี๋ยวผมจะย้ายบ้านแล้ว
อ๋อเหรอ
เอาบ้านเสร็จแล้วเหรอดูนี่
<laughs> ใกล้เสร็จแล้วครับ
ตกตกแต่งมาปีกว่า
ใช่จะ
กี่ปีแล้วนะ
บ้านบ้านจะหรอ
อ๋อทำ ทำมาปีกว่าๆครับปีเดียวปีกว่าๆจะย้ายแล้วครับ
หรือว่า เลิกย้ายบ้านนี่ปีใหม่เลยไหมฉลองปีใหม่ย้ายบ้านเลย
จริงๆไม่มีเลิกครับคือที่ผ่านมาคือแค่รอให้บ้านเสร็จแล้วก็เข้าเลยแต่คิดว่าเดือนหน้ามกราก็ย้ายแล้วครับ
ยังขาดอะไรบ้างที่บ้าน
ยังขาด
บอกเลย
ยังขาดเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านหนูได้นะครับผม
เฟอร์นิเจอร์เข้าแล้วตอนนี้ขาดขาดคนทำความสะอาดบ้าน
เขาอีก
อ่า
หนูไม่คิดว่าจะเอาตัวเองไปทำความสะอาดบ้านมั่ง
ขาดคนสวน
อ่า
ขาดคนเลี้ยงแมว
อ่า
ขาดคนอาบน้ำแมว
อ่า
ขาด
แล้วคนอาบน้ำไหม
อะไรอีกอ่ะ
ขาดคนอาบน้ำให้
คนไม่ต้องอาบก็ได้แต่แมวต้องอาบ
ซึ่งแน่นอนพี่ซีทำให้ได้หมดเลย
จริงๆผมชอบนะเคยทำสวนกับพ่อด้วยผมเป็นคนรักความสะอาดอยู่แล้วกวาดถูล้างจานแต่ไม่ค่อยขัดห้องน้ำได้แต่ไม่ค่อยขัด ใช่
แล้วรับสมัคร
แต่ก็ถ้าให้ขัดได้ก็ได้ครับ
รับสมัครไหมคะ
เดือนละเจ็ดหมื่นคุ้มแล้วนะ
ตำตำแหน่งตำแหน่งที่ที่ที่ รุ่นนี้บอกพี่พี่ซีได้สักตำแหน่งไหม
ผมได้สักตำแหน่งไหม ผมได้สักตำแหน่งไหมครับคุณ
ถ้าเดือนละ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเลิกทำงานแล้วไปเป็นพ่อบ้านให้เลย
ถ้าเดือนละเจ็ดหมื่น
แล้วหนูก็ทำงานหาเงินมาเลี้ยงเฮีย
ถ้าเดือนละเจ็ดหมื่นเฮียไปสมัครที่อื่นเถอะ มันจะไม่มี
เจ็ดเจ็ดเจ็ดมือนี่
เดี๋ยวนะ
อาจจะไม่มี
คือคือคือปีจะมีเหรอ
ผมก็ไม่ ผมก็มีข่าวดีมาบอก
เอ้ยยังไงอะพี่
อะไรอ่ะ
ตื่นเต้นไหมล่ะ
ตอนนี้อะไรอ่ะ
อยากลองพูดบ้างเฉยๆพูดจริงมีมีข่าวดีบอกฮะ
อ่า
หรือว่าสั่นแน่เลย
ผมก็ซื้อบ้านแล้วเหมือนกันนะผม
อ๋อ
อะไรนะคะ
บ้าน
ซื้อบ้านแล้ว
เฮียก็ซื้อบ้าน
หลังจาก ที่บอกว่า ย้อนไปตอนนู่น บอกว่าย้ายที่แต่มันแพงแล้วเราไม่ได้ทำออฟฟิศแล้วอะไรก็เลยไปซื้อบ้านดีกว่าก็ซื้อบ้านแล้ว
บ้าน
รอบ้านเสร็จเหมือนกัน
กี่ปีคะตั้งเป้าไว้กี่ปี
เขาน่าจะย้ายอยู่ปีหน้าฮะเพราะว่าเพราะว่าก็ขึ้นบ้านมาแล้วแต่เหลือตกแต่งยังไม่ได้ออกแบบ
ก็เวลาไล่เรียกกันเลย
แต่เฮียถ้าเริ่มทำน่าจะทำน่าจะทำอีกนานแหละครับบ้านมันทำนานอ่ะ
ไม่แต่คิดแล้วว่า มีตังค์ซื้อบ้านแต่ไม่มีตังค์ตกแต่งบ้าน
ก็นี่ไงทำงานหาเงิน ขอแม่ก็ได้ขอแม่ ขอแม
งาน่
แม่
งานคู่งานเอยเออขอแม่เลยขอแม่เลยเราต้องทำบ้านอีกปีหน้า
ขอขอตังค์แม่เร็ว
แม่แม่
แม่แม่เฮีย
แม่
ไม่ขอตังค์แต่ขอเป็น ตอนบ้านเสร็จเป็นเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ต้นไม้เตียงฟูกตู้ทีวีได้หมดเลย ไม่ต้องขนมาให้ส่งที่ออฟฟิศได้ครับ
เปิดทางมาก
อ่า
หยอกเล่นหยอกเล่นพูดเล่นฮะเก็บตังค์ไว้ซื้อของตัวเองได้ครับผมเกรงใจครับ
อ่าแต่ อ่าแต่คู่เราปีนี้ก็เหนียวแน่นเหมือนเดิมเนาะ
อะไรนะครับ
หมายถึงว่า
ยังทำยังจับมือทำงานกันต่อไปสำหรับซี-นุนิว
ใช่ครับก็อยู่ไปเรื่อยๆแหละครับ เพราะเพราะว่า โซนๆก็ยังอยู่ เพราะฉะนั้นซี-นุนิวก็ยังต้องอยู่ครับ
เอาแบบเดียวนะ
จะอยู่ไปจนกว่าโซนๆจะหายไปหมด
มันจะมีวันนั้น ไม่อยากมีครับผมก็อยู่กันไปให้นานที่สุด